สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เฮือกสุดท้ายประชาธิปัตย์ แม้นับวันยิ่งชัดเจนว่าไม่มีความหวังจะได้เป็นพรรคที่ได้สสมากที่สุดในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมที่จะถึง แต่คนพรรครวมไทยสร้างชาติยังเชื่อมั่นเต็มเปี่ยมว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่ออีกสมัย เป็นความเชื่อมั่นจากกลไกสืบทอดอำนาจที่ออกแบบและแต่งตั้งคณะบุคคลเข้าไปควบคุมไว้ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำสามารถจัดการคู่แข่งได้อย่างราบคาบและเกื้อกูลพวกตัวเองได้อย่างราบรื่นทุกขั้นตอน อย่างไรก็ตามแม้จะเชื่อมั่นเต็มเปี่ยมแค่ไหนแต่ความชอบธรรม ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องปรารถนาให้มีอยู่บ้างอย่างน้อยพอเอ่ยขึ้นมาอ้างได้ถึงจะไม่อยู่ในระดับที่ใครต่อใครจะยอมรับได้ แต่อย่างน้อยให้พอปลอบประโลมตัวเองไม่ให้รู้สึกว่าทำตัวน่าเกลียดด้วยเหตุผลที่ทุเรศทุรังเกินไป คำถามก็คือความชอบธรรมที่รวมไทยสร้างชาติ จะต้องพยายามสร้างขึ้นมาบ้าง จะไปเอาจำนวนสสมาจากไหน ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามีความชัดเจนมากว่าความหวังที่จะสร้างความชอบธรรมไปเกื้อกูลพลเอกประยุทธ์นั้นมาจากพื้นที่ของพรรคประชาธิปัตย์ฐานใหญ่สุดเป็นปักใต้ที่การเลือกตั้งเที่ยวนี้หลายพรรคพุ่งเป้าไปแย่งชิงฐานที่นั่นไม่เพียงแต่รวมไทยสร้างชาติยังมีพลังประชารัฐภูมิใจไทย ล้วนวางแผนเข้าไปรุกหนักเพื่อแทนที่ประชาธิปัตย์ซึ่งเคยเป็นเจ้าถิ่น รวมไทยสร้างชาติจะใช้คะแนนเสียงปักใต้ ช่วงชิงความชอบธรรมมาให้พลเอกประยุทธ์ได้หรือไม่ ผลสำรวจนิดาโพลล่าสุดเรื่องคนสงขลาเลือกพรรคไหน อาจจะเป็นทำให้มองเห็นแนวโน้มอยู่บ้าง ในคำถามบุคคลที่คนสงขลาสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้ อันดับหนึ่งร้อยละยี่สิบหกตอบว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขณะที่จุลินทร์ลักษณวิศิษฏ์จากประชาธิปัตย์ไปอยู่ที่อันดับหกแค่ร้อยละ หกจุดเจ็ดสาม เหมือนกับว่าพลเอกประยุทธ์ลอยลำไปแล้ว แต่ในคำถามพรรคการเมืองที่คนสงขลามีแนวโน้มจะให้เป็นสสแบบแบ่งเขตในวันนี้ ประชาธิปัตย์กลับขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งที่ร้อยละ ยี่สิบสามจุดสี่หก ในขณะที่รวมไทยสร้างชาติไปอยู่อันดับที่สามร้อยละ สิบห้าจุดเก้าหนึ่ง เช่นเดียวกับคำถามพรรคการเมืองที่คนสงขลามีแนวโน้มจะเลือกให้เป็นสสแบบบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่งยังเป็นประชาธิปัตย์ร้อยละ ยี่สิบสองจุดเก้าหนึ่ง ขณะที่รวมไทยสร้างชาติอยู่อันดับสามร้อยละ สิบ เจ็ดจุดหนึ่งแปด นั่นหมายความว่ายังไม่แน่ว่ารวมไทยสร้างชาติจะอาศัยฐานปักใต้เกื้อหนุนให้พลเอกประยุทธ์ไปถึงฝันที่จะสืบทอดอำนาจต่อไป ถึงอย่างไรเสียประชาธิปัตย์จะต้องสู้ตายเพื่อปกป้องฐานที่มั่นสุดท้ายของพรรคไว้ แน่นอนเพราะบริหารกันมาจนประชาธิปัตย์หลุดจากโอกาสที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้เอง และทางเลือกที่ดีที่สุดคือเป็นกองหนุนให้ พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี เพราะมีความเป็นไปได้มากที่สุดของโอกาสที่จะได้ส่วนแบ่งโควต้ารัฐมนตรี ทว่าการปล่อยให้พ่ายแพ้ในพื้นที่อีกครั้งย่อมเกิดความเสี่ยงต่อความอยู่รอดของพรรคในระยะยาว การหวังว่ารวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐจะเป็นพรรคเฉพาะกิจหมดภารกิจไปแล้วฐานจะกลับมาเป็นของประชาธิปัตย์ดังเดิมนั้น ดูจะเป็นการประเมินที่มักง่ายเกินไป เนื่องจากพรรคอื่นใช่ว่าจะไม่มีโอกาสใช้ปักใต้เป็นฐานที่มั่น จึงมีความเป็นไปได้ที่ประชาธิปัตย์ จะไม่ยอมจำนนในฐานะผู้กินน้ำใต้ศอกของรวมไทยสร้างชาติ ความพยายามจะให้จำนวนสสของรวมไทยสร้างชาติไม่น่าเกลียดจนเกินไปสำหรับความชอบธรรมที่จะส่งพลเอกประยุทธ์สืบทอดอำนาจต่อไป ย่อมไม่ง่ายนัก ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ